ให้เข้มงวดกวดขันป้องกันปราบปรามกดดันและสืบสวน ในการปล่อยแถวระดมครั้งนี้ รถยนต์สายตรวจสน.ละ1คัน 2สืบสวนสน.ละ10นาย 4กำลังเวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญ ท่านประธาน
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ของที่เราต้องดำรงไว้ และปฏิบัติให้มีได้ผลชัดเจน โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมานั้น ในส่วนกองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยเฉพาะยิ่งการกระทำผิดซึ่งใช้อาวุธปืน และอาวุธง่าย โดยขาดการสกัดยับยั้งจากเจ้าที่ตำรวจฝากไปยังหัวหน้าสถานีทุกท่าน ผู้กำกับสืบสวน ขอให้ ฝ่ายสอบสวนต้องดำเนินการขอหมายจับขอหมายค้น และเข้าสู่นาการว่าการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมของเรานั้น มีผลนะครับหรือได้ผลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนั้นได้ผลอย่างเต็มที่นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดมกวาดล้างในช่วงที่1 ถึง 6นั้นจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและทำให้ประชาชนนั้นเกิดความเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจในพื้นที่ของเรา ผมขอปล่อยแถวดมกวาดล้างอาชญากรรมของกองบังคับการตำรวจนครบาล
ชาติชายเอาไว้เลยตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าคนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ตำรวจไทย